สวัสดีครับทุกๆคนครับสำหรับวันนี้ก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์การใช้งานกล้องของตัวเองที่ใช้งานมานานพอสมควรแล้วนะครับ อายุอานามก็ปาเข้าไปน่าจะสิบปีได้แล้วนะครับ กล้องที่ผมจะพูดถึงวันนี้ก็คือ Olympus โอ เอ็ม ดี อี เอ็ม ไฟว์ Mark ทู นะครับ หรือ อี เอ็ม ห้า Mark ทู นะครับ หน้าตาบวกกับเลนส์ Panasonic สิบสอง หกสิบ มิลนะครับ หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สภาพการใช้งานก็อาจจะไม่เต็มร้อยเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ ตอนที่เขาออกมาใหม่ๆนะครับ เนื่องจากว่าฝาปิดแบตเตอรี่ของกล้องตัวนี้นะครับ มันพังไปแล้วนะครับ ผมต้องใช้คลิป ปิดเอาไว้นะครับ เมื่อเวลาจะเปลี่ยนแบตทีหนึ่งก็ต้องถอดคลิปออกนะครับ เพราะว่าอะไหล่แพงมากนะครับ แล้วก็หายากมากนะครับ ก็ตามอายุของเขานะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้มันยังสามารถใช้งานได้ดีเหมือนเหมือนตอน ก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าในปัจจุบันนี้เทคโนโลยีหลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีกล้องเก่าๆอยู่ก็อยากให้คิดใหม่ลอง ลองใช้กล้องที่เรามีอยู่นะครับ ว่ามันสามารถยังทำงานได้ดีอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ
ก็จะมา อาลอง ถ่าย Vlog นะครับ ด้วยกล้องเก่าๆเมื่ออายุอานามก็ละปาเข้าไปสิบปีไปแล้วนะครับ ก็คือกล้อง Olympus อี เอ็ม ไฟว์ Mark ทู นะครับ โอ เอ็ม ดี อี เอ็ม ไฟว์ Mark ทู นะครับ ประกอบกับ ตัวเลนส์ที่มันเป็นของ Panasonic นะครับ สิบสอง หกสิบ มิลนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับว่าภาพของวิดีโอยังโอเคไหมนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับ เนื่องจากว่า ผมไม่ได้ ใช้ไมค์นะครับ ไม่ได้ใช้ไมค์นอกมาภายนอกนะครับ ก็คือใช้ไมค์จากหัวกล้องเลยนะครับ ใช้ไมค์จากกล้องโดยโดยตรงเลยนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนมีเสียงเด็กเสียง เสียง แอร์นะครับ เสียงเครื่องปรับอากาศทำงานอยู่บ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยนิดนึง แต่อยากให้สังเกตดูที่ เวลาที่ผมเดินเคลื่อนตัวไปนะครับ สภาพของ วิดีโอเป็นยังไงนะครับ มันการสั่นไหวมันมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ไม่ได้ตัดสินว่าดีหรือไม่ดีนะครับ ก็ให้ ทุกๆคนดูแล้วก็ลอง วิเคราะห์ดูนะครับว่าเออ นี่คือกล้อง เมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ สภาพเขาเป็นแบบนี้ ถ้าเราเอามาถ่าย Vlog ในปัจจุบันเนี้ยมันไหวไหมนะครับ ครับก่อนอื่นก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่ากล้องในระบบ Micro Four Thirds เนี่ย ยังไงเรื่องของ Depth of Field เรื่องของคุณภาพของไฟล์นะครับยังไงมันก็สู้ กล้อง Full Frame ไม่ได้นะครับแต่ว่าเขาจะได้เรื่องเรื่องของความคมชัดนะครับแล้วก็เรื่องของน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ แล้วมันจะได้เปรียบ กล้อง Full Frame ก็คือเรื่องของระบบเลนส์นะครับเพราะเลนส์เขาจะมีขนาดเล็กนะครับเลนส์มีขนาดเล็กแล้วก็พกพาง่ายนะครับนี่ขนาดเล็กๆนะครับยังหนัก ขนาดผมถือ ถ่ายแค่สักพักเดียวเองนะครับก็เริ่มเริ่มเริ่มเมื่อยแล้วนะครับ นับภาษาอะไรกล้อง Full Frame ตัวใหญ่ๆนะครับถึงแม้ว่าปัจจุบันจะเป็น ในระบบ mirrorless เกือบทั้งหมดแล้วก็ตามนะครับแต่กล้อง Full Frame ก็ยังหนักอยู่ดีนะครับเพราะว่ามันมีขนาด ขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วก็ตัวเลนส์ที่จะมารองรับการทำงานก็มีขนาดใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ครับกันสั่นในกล้องนะครับแล้วก็ ไมค์จากกล้องนะครับ ดูนะครับว่า คุณภาพของวิดีโอเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับสำหรับตัวเลนส์นะครับตัวเลนส์ไม่ได้เป็นของ Olympus นะครับตัวเลนส์เป็นของ Panasonic นะครับ สิบสอง หกสิบ มิลนะครับ เอฟ สามจุดห้า ตอนนี้ผมเปิดอยู่ที่ เอฟ สามจุดห้า นะครับแล้วก็ระยะ สิบสอง มิลนะครับก็ยื่นสุดแขนพอดีนะครับนี่ยื่นสุดแขนแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเดินถือถ่ายด้วยมือเปล่านะครับไม่มีตัว gimbal มาช่วยนะครับก็คือถือกล้องเลยนะครับแล้วก็ลองเดินดูนะครับ ก็ลองสังเกตดูว่าเป็นไงบ้างครับระบบกันสั่นของ เจ้าตัว Olympus นะครับ อี เอ็ม ไฟว์ Mark ทู นะครับหรือว่า อี เอ็ม ห้า Mark ทู นะครับอลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ไหวไหมครับอันนี้คือใช้มือเปล่าถือนะครับแล้วก็ใช้ระบบ กันสั่นในตัวกล้องเองนะครับ ในขณะที่ผมกำลังถือถ่ายอยู่นะครับไม่ได้ใช้ gimbal หรือว่าไม่ได้ใช้อุปกรณ์ใดๆช่วยนะครับถือ ตัวจากตัวกล้องเลยนะครับแต่ว่าตัวเลนส์ค่อนข้างหนัก พอสมควรนะครับทั้งตัวกล้องตัวเลนส์นะครับรวมกันค่อนข้างหนักเพราะว่าเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ kit คุณภาพนะครับของ Panasonic ระยะ สิบสอง หกสิบ มิลนะครับสิบสอง หกสิบ มิลนะถ้าได้ สิบสอง สามสิบสอง มิลมาใช้ถ้าเกิดเราจะถ่าย Vlog นะครับ จะเหมาะมากกว่านะครับเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างหนักนะครับนี่แค่กล้องตัวเล็กๆนะครับ อ่าเป็นไงครับเพื่อนๆอ่านี่ณปัจจุบันนะครับอ่า Olympus ได้เปลี่ยนเจ้าของแล้วก็เปลี่ยนชื่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับจากชื่อเดิม Olympus กลายเป็น อ่า โอ เอ็ม โอ เอ็ม System นะครับอ่าซึ่งอ่าถ้า Mark วันนี่ก็ โอ เอ็ม วัน นะครับก็ออกมา สอง รุ่นแล้วคือ Mark วัน Mark ทู นะครับ แล้วก็มี โอ เอ็ม ไฟว์ หรือว่า โอ เอ็ม ห้า นะครับยังอยู่ใน รุ่นรุ่นแรกอยู่นะครับคาดว่าในเร็วๆนี้น่าจะมีรุ่นต่อๆไปออกมาเรื่อยๆนะครับครับต่อไปจะลองถือถ่ายด้วยมือเปล่าแล้วก็ลองวิ่งดูนะครับว่าสภาพ ของวิดีโอมันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้คือถ่ายถ่ายด้วยมือเปล่านะครับ อ่าเป็นไงนะครับ อันนี้คือถ่ายแล้วก็วิ่ง ถ่ายแล้วก็วิ่งไปนะครับ ดูระบบกันสั่นของกล้องตัวนี้นะครับว่าเป็นยังไงครับ อ่าดูนะครับ โอเค อ่าเริ่มหอบแล้วนะครับตามอายุอานาม อ่าเป็นไงนะครับอ่ามันอาจจะมีกระโชกโคกฮากบ้างนะครับเพราะว่า อ่าสภาพพื้นที่มันไม่ได้ เรียบนะครับเพราะวิ่งตามแปลงตามสวนนะครับโอเคครับอาจจะมีเสียงรบกวนพอสมควรนะครับเนื่องจากว่าไม่ได้ใช้ไมค์ภายนอกนะครับแล้วก็ใช้ไมค์ที่มันมากับตัวกล้องเลยนะครับ ไม่ได้มีการควบคุมใดๆเสียงรบกวนเยอะหน่อยเสียงคนพูดเบาหน่อยนะครับก็อยากให้เห็นคุณภาพของตัวกล้องจริงๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ยังไงก็ฝาก ติดตามฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับสวัสดีครับ